เด็กชายวิริยังนั้นเมื่อมีประสบการณ์กายทิพย์ออกจากร่างกาย ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนจากเด็กที่เคยเกกมะเรกเกเรชอบเที่ยวเตรชอบแต่งตัว กลายเป็นเด็กเข้าวัด จนกระทั่งมีความศรัทธาถึงขนาดท่านเล่าให้ฟังว่า พ่อแม่ใช้ให้ไป ฆ่าสัตว์ ไปหาปลาท่านก็ทำไม่ได้ละแล้วใจใฝ่บุญจนกระทั่งถึงขนาดว่า พ่อแม่ใช้ให้ไปขายแตงโม เดินทางจากบ้านใหม่ สำโรงไปอำเภอสีคิ้ว8กิโลเดินทางกลับ อีก8กิโลเป็น16กิโลไปแต่ละเที่ยวนั้นนะ ท่านขายแตงโมได้แล้วท่านก็เก็บตังไว้เที่ยวละ10สตังค์ ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านไปทั้งสิ้น110เที่ยวเป็นระยะทางถึง 1,780 กิโลเมตร เก็บเงินได้11บาท เงินนี้เก็บไว้เพื่อจะเอาไปทำบุญ ให้พระอาจารย์กงมา และ สงฆ์ที่อยู่ในวัดป่าสว่างอารมณ์ ในวันหนึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านไปนั่งสมาธิ ในป่าช้าก็เกิดนิมิตเห็นนรกสวรรค์ อ่านหนังสือ ก็พบรูป พระพุทธเจ้าตอนบำเพ็ญทุกขกริยาก็ร้องไห้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เองเพื่อหาพระธรรมมา สอนให้มนุษย์พ้นทุกข์ จึงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ท้ายที่สุดเพื่อนมาชวนไปดูลิเกก็ไม่ไป ไปเที่ยวก็ไม่ไป เอาแต่เข้าวัด และต่อมาก็อยู่บ้านไม่ได้ ร้อนรน ออกจากห้องที่เคยอยู่กับพ่อแม่ไปอยู่เป็นส่วนตัวแล้วก็ยังไม่พอออกไปนอนที่ลาน หน้าบ้านแล้วก็ไม่พอผลสุดท้ายก็ขออนุญาตไปอยู่วัด ไปอยู่วัดเนี่ยกลางคืนอยู่วัดกลางวันกลับมาบ้านวันหนึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าบิดาของท่าน บอกว่าไม่มีอะไรกินแล้ว ขอให้ไป เชือดไก่ ท่านก็ต้องตั้งใจไปเชือดไก่โดยไม่อยากทำ ท้ายที่สุดก็ทำลงไป และท่านก็ตั้งจิตไว้ตั้งแต่นั้นมาว่า ท่านจะไม่กินไก่ตลอดชีวิต ก็แปลว่าวันนี้ท่านก็ยังไม่ฉันไก่ ใครที่นึกจะเอาอาหารไปถวายท่านอย่าเอาไก่ไปถวายทีเดียว เพราะเหตุว่าท่านตั้งสัตยาธิสถานไว้อย่างนั้น ต่อมาท่านก็พบกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมและพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรซึ่งท่านก็ได้เรียน อะไรหลายอย่างและท่านตัดสินใจบวช